ถึงแล้วถึงแล้วพระธาตุดอยตุงค่ะ
โอ้ขึ้นไปเลย แป๊บเดียวก็ลงหรอก
เออไม่ต้องเข้า
แล้วโอ้โหทำไมมันชันอย่างเงี้ย
10%
พระธาตุดอยตุง
ตอนลงเดินลงมาเอาเด้อเปล่า
เหรอคะกลัวนะ
จะเดินลงบันไดนับ
อ้าวเหรอคะมีบันไดเหรอคะ
มีบันได
มันจะลื่นไหมคะ
พระธาตุดอยตุง อากาศเย็นสบายดีจังเลย
เห็นว่าเป็นหมอกมันนั่น
ฮะ
ลง เหมือนอยู่บนภูทับเบิกเลย
อากาศเย็นสบายเย็นสดชื่นจังเลย
ถ่ายป้ายดีไหม ดอยตุง
วัดพระธาตุดอยตุงค่ะมาถึงแล้วนะคะ ตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โอเคโอเค มาถึงแล้วนะคะ พอมาถึงพวกเราก็รีบเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกเลยนะคะ บรรยากาศวันนี้น่ะมันเป็นเหมือนในทะเลหมอกค่ะเพราะว่า มันเป็นฤดูฝนค่ะฤดูฝนมันก็หลังจากที่ฝนตกเสร็จแล้วน่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคล้ายๆทะเลหมอก อากาศเย็นสบายเลยนะคะ บรรยากาศสวยอากาศเย็นสบายค่ะ ดีใจที่สุดเลยที่ได้มาพระธาตุดอยตุง พอมาถึงก็หาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อเตรียมที่จะไปสักการะขอพร พระปฐมเจดีย์แห่งล้านนาเป็นเจดีย์คู่สีทองนะคะซึ่งบรรจุอัฐิของพระศาสดาค่ะ เจดีย์นี้อยู่บนเขาสูงมากเลยนะ
อากาศเย็นมากเลย
มองจากไกลๆก็จะมองเห็น
หมอกก็ลง
เจดีย์คู่สีทองเลยค่ะซึ่งเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำอยู่บนฐานแปดเหลี่ยมนะคะ
เป็นแดนสวรรค์เลยค่ะ
วันนี้พวกเรามา ไม่ได้เดินเลาะค่ะเพราะว่า บรรยากาศไม่ค่อยอำนวย เหมือนทะเลหมอกค่ะ แล้วก็ฝนก็ปรอยๆลงมาด้วยค่ะ อากาศเย็นสบายอยู่บนยอดเขานะคะอากาศเย็นมาก นะคะมองเห็นเจดีย์คู่สีทองค่ะ สวยนะคะ ถ้ามาช่วงที่ฟ้าเปิดนี่บรรยากาศก็คงจะดีมากกว่านี้ค่ะ พอแต่ละท่านกราบนมัสการขอพรเสร็จแล้วก็จะเตรียมลงแล้วนะคะ ถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวฝนจะตกค่ะ ที่มองเห็นนี่เป็นอุทยานการศึกษาในวัด พระธาตุดอยตุงค่ะ อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ พระครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะ ท่านเป็นผู้บูรณะองค์พระบรมธาตุเจ้าดอยตุงตั้งแต่ปี 2470 ค่ะ นี้ ลงแล้วค่ะ เดินทางลงแล้วนะคะ ลงจากวัดพระธาตุดอยตุงแล้ว อากาศเย็นสบายต้นไม้อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ สีเขียวขจีเลยค่ะ มองฝั่งซ้ายฝั่งขวาค่ะ อุดมสมบูรณ์เป็นที่สุดเลย โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย